บ่ว่าเฮาเกิดอยู่ที่ใด เกิดตรงใดก็บ่สำคัญ
สาธุชนนะคะหลั่งไหลมาทำบุญแม้จะเป็นในยามวิกฤตโควิด
ใจ ฮัก
ในยามวิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้นะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆ สมควรที่จะสืบสานกันต่อไป เรามีพระพุทธศาสนายึดมั่นในจิตใจเนี่ยช่วยได้ในการดำรงชีวิตก้าวเดินต่อไปเพื่อที่จะสร้างให้สังคมชุมชนของเราเข้มแข็งรวมทั้งประเทศชาติด้วยค่ะ
จากสวรรค์ที่เคยอยู่ครอง กับพี่น้องวงบุญร่วมใจ มีแต่คำสัญญาในใจ
เมื่อครั้งก่อนๆก็จะไม่มีพิธี อันสวยสดงดงามขนาดนี้นะครับ ซึ่งใน ปีนี้ ก็เป็น ความยิ่งใหญ่สวยงามอลังการมากนะครับ ซึ่งเป็นที่น่าปลาบปลื้มนะครับ การทอดกฐินโดยมี คุณแม่จุลี สุทธิผลเป็นประธานกฐินในวันนี้นะครับ
บ่มีอีหยังมาพังทลาย ความมักในบุญเฮาได้ แม้ดินสลาย ยังทุ่มกายทุ่มใจทำเพิ่ม หากในบุญเฮาลันลือฟ้า เพราะคำสัญญาของเฮาแต่งเติม ม่านสิก้าวสิเข้ามาเสริมบ่เคยคิดยาน ในวันนี้เฮาเจอกันแล้ว จะบ่แคล้วบ่จรจากลา พร้อมหมู่เฮาต่างมาร่วมกันทำงาน ยิ่งใหญ่
ให้วิชาปักหลักพันปี ปราสาทเฮานี้แผ่นานก้าวไกล ขอเพียงแค่ ได้บุญใสๆชาติไหนก็ทุ่มบุญ
บ่มีอีหยังมาพังทลาย ความมักในบุญเฮาได้ แม้ดินสลาย ยังทุ่มกายทุ่มใจทำเพิ่ม หากในบุญเฮาลั ลือฟ้า เพราะคำสัญญาของเขาแต่งเติมม่านสิก้าวสิเข้ามาเสริม
ประทับใจในทุกช่วงทุกตอนเลยนะคะ
บ่เคยคิด
เพราะว่าท่านจัดงานออกมาดีมากค่ะ ช่วงที่ประทับใจที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นช่วงที่เปิดสไลด์โชว์อะค่ะ เพราะว่าเหมือนกับได้เห็นว่าที่เนี่ยชุมชนนะมีความเข้มแข็งจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ทุกคนเนี่ยมีใจแล้วก็เอาใจมาจริง ๆ ที่อยากจะช่วยกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาสร้างให้วัดแห่งนี้นะคะ เป็นจุดศูนย์รวมใจของทุกคนอีกครั้งหนึ่งอะค่ะกฐินเนี่ยเป็นมหากาลทานวัดหนึ่งนะคะ ก็ได้แค่ครั้งเดียวค่ะในปีหน้าเนี่ยนะคะปรวนานะคะ ที่จะเป็นประธานกฐินมีความปลาบปลื้มใจกับที่นี่เป็นอย่างมากค่ะ
วันนี้มาวัดมงคลพุกการามเป็นครั้งแรกนะคะ รู้สึกประทับใจนะคะ ปลาบปลื้มใจ ในการอัญเชิญพระทั้งสี่ทิศ ทำให้รู้สึกขนลุกเลย <laughs> ความประทับใจครั้งนี้ก็จะต้องมาอีกนะคะ เพราะว่าเห็นท่านจะทำหล่อองค์พระเงินอีกรูปหนึ่ง
อิมังมะยังภันเต
อิมังมะยัง ภันเต
สัปปะริวารัง
สะปะริวารัง
กฐินะจีวรทุสสัง
กฐินะจีวรทุสสัง
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารนี้
ที่เธอทำวันนี้ เธอรู้ว่าเพราะอะไร เธอนั้นคอยสร้างสรรค์เปลี่ยนโลกนั้นให้สดใส ใครคนนั้นเฝ้ารอ ให้เธอสู้อยู่หวั่นไหว ก้าวพร้อมกันและทำด้วยใจของเธอ ห่างกันไกลเพียงไหนแต่ดวงใจไม่เคยห่างกัน ใจไม่เคยเปลี่ยนผันตราบจนวันนี้ฟ้าดินแยกเราเท่าไรไม่ขาด
วันนี้ถือว่าเปิดมิติใหม่ ของศรัทธาญาติโยมได้เห็นภาคพิธีกรรมได้เห็นความเป็นระเบียบเรียบร้อยภาพพิธีกรรมที่ยิ่งใหญ่อลังการทั้งภาพทั้งเสียง ความรู้สึกของศรัทธาญาติโยมที่นี้นี่ต้องบอกว่าล้นเปี่ยมล้นปรีมีความปลื้มใจปิติใจในการสั่งสมบุญกุศล
เราโชคดีที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนาแล้วยังมีความเลื่อมใสศรัทธาโดยเฉพาะเทศกาลกฐินในวันนี้โยมได้ฟังพระอาจารย์ได้เล่าธรรมะเกี่ยวกับอานิสงส์ของกฐินมาโดยตลอดทำให้มีการเตรียมกายวาจาใจพอมาถึงวันจริงมีความรู้สึกว่าปลาบปลื้มปิติใจตั้งแต่ได้มีโอกาสได้อัญเชิญพระไตรกฐินจนถวายจนถึงรับพรเลยนะคะ ในชีวิตนี้ที่เหลืออยู่เนี่ยอยากจะได้มีโอกาสทำบุญเช่นนี้ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ให้สมกับในชีวิตที่ยังเกิดมายังมีลมหายใจอยู่
วัดของเรานะครับมีโรงทานวันนี้มีถึง50กว่าล้านนะครับ
วันนี้เรานำข้าวขาหมูจำนวน10ขามา ทำโรงทานนะคะ แต่ว่าหมดแล้วนะตอนนี้คือรู้สึกอิ่มบุญอิ่มใจมีความสุขในการทำบุญกฐินครั้งนี้ค่ะ คือเราสูญเสียลูกกันเนาะเราก็เลยส่งผลบุญให้ลูกด้วยในวันนี้
ผมชื่อสมควรนะครับนามสกุลงวนหินนะครับ พร้อมทีมงานวันนี้ได้มาร่วมบุญกฐินนะครับ มา ทอดกล้วยแขกนะครับ เลี้ยงประชาชนที่มาช่วยงานในวันนี้นะครับ รู้สึกภาคภูมิใจครับวันนี้ของขายดีมากหมดทุกอย่างกล้วยเอามาประมาณ5เข่งครับ กล้วยเยอะครับแป้ง20 โลครับผมโอ้โหรู้สึกปลาบปลื้มครับคนเยอะดี ปีหน้ามีอีกมาอีกครับผม
กลุ่มอาชีพสตรีคลอง4หมู่15เป็นปลื้มมากๆเลยที่ได้มาร่วมบุญกับวัดมงคลพุการามนะคะ เราทำเฟรนช์ฟรายแล้วก็ทอดมันมาแจกค่ะ วันนี้นะคะเห็นคนทำมาทำบุญเยอะปลื้มใจมากๆเลยค่ะ เป็นบุญเป็นกุศลอย่างยิ่งเลยที่วัดมงคลเราจัดได้ขนาดนี้
ก็มีส้มตำขนมจีนน้ำยา ยำรวมมิตร ข้าวเหนียวไก่ทอด น้ำดื่มชากาแฟโอเลี้ยง และขนมอีกหลายอย่างที่มาช่วยกันสนับสนุนนะครับกับทีมงานวัดมงคลพุการาม ก็ดีใจและมีความสุขวันนี้เห็นพี่น้องประชาชนมาร่วมบุญกันนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ เครือข่ายสายบุญเจริญลาภทุกท่านนะครับที่มาร่วมกันทำบุญกับโรงทานวัดมงคลในครั้งนี้ ดีใจและมีความสุขมากครับ